ท่านด้วยนะครับ วันนี้ ผมจะมา แนะนำแนวทางการจัด deck Cardfight Vanguard เวอร์ชั่นภาษาไทยและญี่ปุ่นของ clan นี่นะครับ กล้องมันไม่ค่อยชัดเลยนะ ก็ clan Shadow Paladin เป็น clan ที่ ก็หลายคนชอบนะฮะเพราะว่ามันอาจจะแบบ องค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างมันเป็น clan ที่ เท่นะฮะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เล่น clan นี้มานานพอสมควรเหมือนกัน โอเค ด้วยตัวองค์ประกอบตอนนี้ใน แวนการ์ดไทยนะครับ มันยังไม่มีสาย Revenger เข้ามา ฉะนั้นตอนนี้ที่จะเล่นได้ก็มีแค่Limit Break ตัว ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่ามันชื่อว่าอะไร แต่ว่า มันถ้าถามว่าโอเคไหมในตอนนี้ผมว่า ก็พอใช้ถูไถไปได้ก่อนนะครับ เพราะว่าสุดท้ายก็รอ Revenger กันอยู่ดี อันนี้ก็จะเป็น list คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมขอ เริ่มที่ ชุดเก่าตั้งแต่BT05 ก่อนแล้วกันนะครับ ว่า ควรจะจัดยังไง แนวทางควรจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าการจัด deck ทุกคนจัดไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นี่จะเป็นสายของ Phantom Blaster Overlord นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูจาก 3210 นะครับ ว่าผมใส่อะไรมั่ง การจัด deck ไม่มี ถูกหรือผิดนะครับ แล้วแต่คนจะจัดนะครับ ใส่ 3 ใบนะครับผม Phantom Blaster Overlord อันนี้เป็นตัวเอกของเราเลย ตัวชูโรงเรา ตัวเก่งมาก แต่ก็ตัวนี้มีข้อเสียตรงที่ ถ้าไม่ได้ cost life จะกลายเป็นแค่ตัวธรรมดา ไปเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ด้วย skill ของมันคือการจ่าย counter blast ถึง 3 นะครับ counter blast 3 จ่ายถึง 3 เลยทีเดียว 3 นี่มันก็ไม่ใช่ น้อยๆนะ เยอะอยู่นะครับ ก็ 3 ตัว ต่อไป ของตก ต่อไปนะครับ ก็นี่เลย แน่นอน ว่าเราเล่น cost life ถ้าเราเล่น cost life อยู่แล้ว ตัวนี้ครับผม Phantom Blaster Dragon มันจะมีข้อความเขียนไว้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบธรรมดา โอเค แบบธรรมดานะครับ อันนี้คือ art ธรรมดา อันนี้คือ art ที่ผม ได้จากการแข่งขันมา ก็หาง่ายนะครับ ไม่ยากมาก ความตายและความสิ้นหวัง ก็จะเป็นคำเขียนไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเขียนไว้ ก็คล้ายๆกันนะ <laughs> ไม่มีอะไร ก็ skill ตัวนี้ครับ เหมาะแก่การเอามากด ต้นเกมมากกว่าเจ้าOverlord นะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Overlord นี่จ่าย counter blast ถึง 3 และก็ยังต้องทิ้งตัวเองด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่มันจะแพงพอสมควรในการที่เราจะต้องเอามาจ่ายต้นเกมนะครับ ถ้าต้นเกมเราวางบอร์ดได้ เราควรจะจ่ายตัวนี้ตั้งแต่แรกนะครับ <laughs> ก็อันนี้ใส่ 3 นะครับ ผมจะใส่อยู่ที่ 8 ใบนะครับ โดยมาตรฐานที่ผมเล่น ผมจะมี เกรด3 ผมจะมีตัวที่เอาไว้ยืนบอร์ด 2 ใบ กับตัวที่ยืน van เป็น 6 ใบ รวมกันจะเป็น 8 นะครับ อีก 2 ใบที่ผมเอาไว้ยืนบอร์ดก็คือ นี่แหละครับ นักเวทแห่งความมืด ตัวนี้ 9,000 นะครับ พลัง 9,000 ถือว่าน้อยมากในบรรดาเกรด3นะครับ ถ้าเอามายืน van ก็ชิบหายเลยครับ ตายแน่นอน แต่ถ้ายืน rear ครับ ความสามารถพิเศษคือ เมื่อยืน rear ได้เปิด 1 ตัว เปิดปุ๊บสมมุติได้นี่ เราก็ลง rear guard ช่องอื่นได้นะครับ เอาไปลงช่องหน้า เอาไปตีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ก็เป็นตัวที่เอามา support ตัวนี้ เพื่อให้ในต้นเกมเราจะได้กินบอร์ดได้เร็วขึ้น เกมบุกของเราจะได้ต่อเนื่องนะครับ คือตัวของ Shadow Paladin เราต้องกินบอร์ดตัวเอง ถ้าเกมบุกเราหลุดมันจะยากนะครับ เพราะว่า เราจะตั้งบอร์ดขึ้นมาใหม่ได้ยากมาก แล้วยิ่งเจอพวกคางิโร่มันตัดบอร์ดเราเรื่อยๆ ก็ จะลำบาก จะลำบากขึ้นไปอีกนะครับ <laughs> นี่เกรด2นะครับ ใส่แน่นอนครับตัวนี้ Blaster Dark โอเค ใส่ไว้ทำอะไร เดี๋ยวถึงเกรด1ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ เพราะว่าผมเอามาการสกูเฉยๆ จริงๆก็ไม่อยากใส่นะครับ มาถึงเกรด2ตัวต่อไปครับผม คนนี้ใส่4ใบเลยครับ เมื่อ vanguard ติดชื่อ Blaster จะตีเพิ่มขึ้นอีก 3,000 นะครับ ก็จะกลายเป็นตี 12K นะครับ จะทำให้ฝั่งตรงข้ามที่ยืน 10,000 หรือว่า 11,000 จะโดนเราตีขึ้นไปได้ เพราะมันบวก 3,000 นั่นเอง ต่อถ้าแบบ 9,000 ธรรมดาอย่างเงี้ย เราไปต่ออีก 5,000 เราไปต่อบูธ 8,000 นี้ก็ได้แค่ 17 เขาก็ขอ 10,000 อยู่ดีนะครับ แต่ถ้าอันนี้มันก็จะเป็น 20,000 เงี้ย เผื่อเราได้มา 15,000 นะฮะ มันก็ ถือว่าแรงอยู่พอสมควร ก็ตัวนี้ก็ใส่ 4 นะฮะ จริงๆใส่ 3 ก็ได้ครับ ไปเพิ่มตัวจั่วอะไรอย่างนี้ก็ได้ ตัวต่อมาครับ มาฮานะครับ สตรีแห่งความมืดมาฮาหรือว่ามาชาในภาษาญี่ปุ่นนะครับผม เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard นะครับ หรือว่า rear guard เราจะได้ counter blast 2และเรียกเกรด1 1ตัวครับ เอามาเพิ่มบอร์ดในช่วง ตอน ต้นเกมหรือว่ากลางเกม เพื่อให้เกมบุกเราเร็วมากขึ้นนะครับ เกรด2ตัวต่อมาครับผม แม่มดกระโหลก เนมาน จริงๆต้องอ่านว่านีมานนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเขาเขียนว่าเนวาน ก็ไม่รู้ว่าอันนี้ถูกหรือผิดนะ ก็ อันนี้ก็แค่ counter blast ทิ้งมือแล้วก็ทิ้งมือ1 counter blast 1เราจะได้จั่วการ์ด2ใบ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แน่นอนครับเกรด1ตัวต่อมาครับ4ใบ Perfect Guard หรือว่าในภาษาญี่ปุ่นที่เราเรียกกันว่า คันเซนการ์ดนะครับผม4ใบ ยุคนี้ต้องใส่4นะไม่4นี่เละเทะนะครับ4ใบนะฮะ นี่ครับผม Blaster Dark ของผม ใส่มาเพราะว่าตัวนี้นะครับ เอามาใช้กับตัวเริ่มตัวนี้ เจ้าคนนี้บอกว่าถ้าคนนี้ ride ทับ ตัวนี้ เราจะได้ search Buster Dark ขึ้นมือ ซึ่งแน่ๆว่ามันจะกันสกูเกต2ได้ โดยที่ เรา ได้มือเพิ่มด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะ แล้วก็ Buster Dark มันก็จะยืนจาก9,000 จะกลายเป็น 10,000 แล้วตัวนี้ก็จะยืนจาก 6,000 เป็น 8,000 ด้วยนะครับ แต่ถ้าอยู่ช่อง rear guard ก็เป็น 6,000 เท่าเดิมนะฮะ อยู่ช่อง rear ก็มี skill ทิ้งเกรด3 1ใบนะครับ แล้วก็เอา Phantom Blaster ขึ้นมือ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรผ่านเลย ตัวนี้ครับผม ทีเด็ดไม้ตายเลยครับ Nightmare Panther ตัวนี้ครับ ถ้า ผมใส่มา2ใบ เอามากันการที่ เราหลุด cross ride เมื่อเราหลุดนะครับ มันจะมีวิธีแก้อยู่ก็คือ ผมจะใช้ คนนี้ แต่ต้องมีคนนี้อยู่บนมือก่อนนะครับ ถ้าเราหลุดจริงๆ ต้องมี แล้วก็เราก็ใช้นี่ ลงมา counter blast 2ครับ เรียกตัวนี้มา แล้วก็เอาตัวนี้ ยัดเข้าไปใน soul ครับ ถ้า vanguard เราเป็น Overlord ยืนอยู่อย่างนี้พอดี มันก็จะถือว่าเป็นการ cross ride เลยครับ เพราะว่าการ cross ride นี่ไม่ต้องจะเป็นต้อง ride ทับนะครับ ขอแค่ตัวนั้นมีอยู่ใน soul แค่นั้นก็เพียงพอต่อการ cross ride แล้วนะครับ คนนี้ครับผม แม่มด อัลเรมรอสลอตดอเด็กด้วยนะ โอเค ตัวนี้ครับ rest ทิ้งจั่ว คง <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเดี๋ยวอีกหน่อยคงได้เอามาใส่กันในยุค Legion นะฮะ ถ้า deck Witch คงได้ใส่กันนะฮะ เพราะว่า rest ทิ้งจั่วมันจะช่วยในเรื่องที่เราไม่ต้องเสียมือด้วยแล้วเราก็ได้ ทำ drop เพิ่มให้ถึง 4 ใบเร็วขึ้นเพื่อใช้ในการ Legion นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าการ Legion คืออะไร และอีก 2 ตัวต่อมาครับ เกรด1ตัวสุดท้ายของเราแล้ว 8,000 2 ตัวคารอนนั่นเองครับ boost มาตรฐาน ก็ใช้ได้นะ ก็ต่อกันตัวนี้ต่อกับมาร์คิเลตก็เป็น 20,000 ต่อกับไอ้เจ้า อะไรนะไอ้พ่อมดเกรด3ก็ต่อไปเป็น 17K ขอหมื่นได้ต่อกับมาฮาเป็น 16 ขอหมื่น ก็โอเคนะครับผม trigger ครับ คี4ใบ แล้วก็คี อีก4ใบนะครับ รวมกันเป็น8ครับคี8ดอ4ครับมาตรฐาน Shadow Paladin คี8ดอ4ฮิว4ครับผม นี่ก็ฮิว4 draw 4ฮิว4โอเคนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นแนวทางคร่าวๆของ เจ้าตัวของการ์ดไทยในตอนนี้นะครับ ผมว่า ตัวของ Limit Break มันยังใช้เวลานานเกินไปนะครับ ที่ว่าเราจะบุกเกมไวได้ เราเล่นเป็นตัวนี้มันจะ อะไรหลาย ๆ อย่างมันจะคุ้มกว่านะในตอนนี้ที่ผมคิดว่านะ ผมคิดว่า แต่ก็คนอื่นจะคิดไงก็แล้วแต่นะฮะ เพราะว่าการจัด deck ไม่มี ผิดหรือถูกอยู่แล้ว พี่ชินก็น่าจะเคยพูดเอาไว้ในคลิปของเขานะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า อันนี้ผมเอาเพื่อแบบคนที่เล่นการ์ดญี่ปุ่นเลยนะครับว่า เราจะมาดูกันว่า ในยุคของ Legion Shadow Paladin เนี่ยมีอะไรบ้างและควรจัดรูปแบบไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ตัวเริ่มก่อนนะครับ นี่ครับผมตัวเริ่ม สุดยอด เอฟเฟกของตัวนี้ครับ เกรด0เดี๋ยวขอชี้แจงก่อนนะครับ ที่ผมจัด list deck นี้เป็นสาย Revenger นะครับ เป็นของญี่ปุ่นนะฮะ มันจะอยู่ใน Booster EB ที่ 11 นะครับผม ก็อีกสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆเลยถึงจะเข้าไทยนะฮะ ก็เดี๋ยวชมๆกันไปก่อน ประกอบการตัดสินใจว่าตอนเข้าไทยมาแล้ว เราจะเล่นดีหรือเปล่านะครับ โอเค เอฟเฟกของตัวนี้ครับ เจ้าหมา Just Brown Just Brown บอกว่า เมื่ออยู่ช่อง Vanguard อยู่แล้ว โดน ride ทับครับ Forerunner ครับ ไปไหนก็ได้ครับ ผู้บุกเบิก วิ่ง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 ได้หมด แล้วก็เอฟเฟกล่างครับผม บอกว่าถ้าตัวที่ติดชื่อ Phantom ตีฮิตนะครับ Counter Blast 1 เอาเจ้าตัวนี้ เสียบ soul เรียกเกรด1ออกมาได้2ใบในสภาพ rest นะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมาก ผมว่าเก่งมากๆในการตั้งบอร์ดช่วงเราขึ้นเกรด3นะครับ เพราะว่ามันเอาไว้บังคับการ์ดได้ด้วย แล้วก็เหมือนเอาไว้ขูดฝั่งตรงข้ามได้ด้วยว่าถ้าคุณไม่การ์ดนะครับ ก็ rear โผล่มา2อะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วยให้เรากินอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่เกรด3นะครับ แน่นอนครับ พระเอกของเราครับ Phantom Blaster Abyss 4ใบครับผม ตัวนี้ เอฟเฟกของมันบอกว่าใน turn ที่เราทำการ Legion นะครับ ให้ Counter Blast 2หลังจากตอนตีนะฮะ หลังจาก End ยังไม่ End Com ยังอยู่ในช่วงที่ close ยังไม่ถึง close step นะครับ เป็น End Combat Phase ก่อนนะครับ เราจะได้ Counter Blast 2นะฮะ กิน rear 3ตัว แต่ทำได้แค่ใน turn ที่เราทำการ Legion นะครับ ถ้าผ่าน turn ที่เราทำการ Legion ไปแล้ว เราจะใช้ไม่ได้นะครับเอฟเฟก2คือเดี๋ยวเอาเอฟเฟกแรกให้จบก่อนเอฟเฟกแรกบอกว่าเราใน turn ที่เรา Legion กิน rear 3ตัวนะครับ ลุกขึ้นมา stand ใหม่ได้ฮะ ก็ตีเหมือน DN นะครับ ลุกขึ้นมาได้ แต่ไอตัวนี้ไม่ต้องตีฮิตนะครับ ลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาดื้อๆตีแม่งเลยอะไรอย่างนี้ เอฟเฟก2บอกว่าตอนสั่งตีนะครับ บวกพลังให้มันอีก 2,000 นะฮะ ถ้ามันยืนอยู่อย่างนี้ฮะ มันก็ตี 13,000 13,000นะครับ ถ้า Legion ไปก็จะเป็น 20,000นะฮะ 22,000 22,000 ก็ถือว่าแรงนะครับ ตี2รอบอะไรอย่างนี้ ก็4ใบ แน่นอนครับ ตัวเก่งมาก แต่กิน Counter Blast ไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีตัวแก้นะครับ แน่นอนครับ Legion คู่หลักมีแล้วก็ต้องมีคู่รองครับ แต่คู่รองผมเลือกที่จะใส่เพียงแค่2ใบ 2ใบเท่านั้น เพราะว่า เอามากัน พวก เขาจะเรียกว่า break ride นะครับ มันจะมีช่วง break ride ก็เล่นคู่กับ Legion อย่างพวก Dimension เนี้ยเขาต้องเก่ง เพื่อที่จะ limit break แต่ถ้าตัวนี้ครับเอฟเฟกมาบอกว่า เมื่อมันตีครับ ตอนที่อยู่ในสภาพ Legion ได้กิน rear 1ตัว แล้วก็บวกคี1นะฮะ ถ้ามีตัวที่อยู่แถวกลางเดียวกับมันอีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยฮะ ตีออกมันจะออก 23 นะครับ ก็ถือว่าเจาะ cross ride ได้แล้วก็มี2คีในตัว ถ้าเขาวัด คีตาย เพราะว่า3 damage เขาจะขึ้น4ผม2คีอยู่แล้วจะเป็น5ถ้าผมใช้คีเขาตายเลย เขาก็ต้องวัดดวงตัวนี้เอามากดมือนะครับ แต่ตัวหลักจริงๆของเราก็คือตัวที่เอามาเล่นคู่กันกับ ไอ้เจ้า Phantom Blaster นะครับ นั่นก็คือ Mondored Phantom ตัวนี้นะครับ Mondes Phantom นะครับ เอฟเฟกบอกว่าเป็น break ride นะครับ พอโดน ride ทับบวก10,000ครับ Counter Blast 1เรียก1ตัว เกรด2หรือต่ำกว่า หรือเปล่า หรือว่าเกรด2อย่างเดียว อันนี้ผมลืมละไม่ได้เล่นนานนะฮะ ลงมาแล้วจะได้บวกพลัง 5,000 ด้วย แล้วเมื่อตอนตีตัวนี้จะตี 13,000 นะครับ เกรด2หรือต่ำกว่านะฮะ ซึ่งน่าจะใช่นะฮะ นึกได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ แน่นอนเรามีคู่หลักของมันแล้ว คู่ mage ก็ต้องมีด้วยนะครับ 4 ใบ Blaster Dark ตัวนี้ครับ เป็นตัวใหม่นะฮะ Blaster Dark มันจะเป็น Revenger แล้วก็มี Abyss ด้วยนะครับ เอฟเฟกของมัน บอกว่าเมื่อลงมาในช่อง rear guard นะครับ ได้ทำให้เราสามารถเลือกที่จะจ่ายก็ได้ หรือไม่จ่ายก็ได้นะครับ Counter Blast 1ทำลายเกรด1หรือต่ำกว่า 1 ตัวนะครับ ไม่จำเป็นต้องแถวหน้านะฮะ <laughs> มีคนที่ run การ์ดคนหนึ่งฮะ เด็กมาสอนนะฮะ บอกโอ้โหยิงได้แต่แถวหน้าฮะถ้ายิงได้แต่แถวหน้ายิงเกรด1ก็เฮี้ยแล้วครับ <laughs> ตัวต่อมานะครับผม แน่นอนครับ มีร่าง Abyss แล้วต้องมี Revenger ธรรมดาครับ Counter Blast 2ครับ ยิงแถวหน้าครับ ตัวนี้นะฮะ ยิงแถวหน้าอย่าสับสนนะครับ ก็นั่นแหละฮะ ไม่มีที่อะไรครับ ก็ 9,000 ครับ มาถึงคนนี้ครับ ตัวนี้เก่งนะฮะ บอกว่าพลังยืน 9,000 ก็จริง แต่ตอนมันบอกว่าถ้ามันสมมติมันอยู่ rear อยู่อย่างนี้นะฮะ อยู่ rear อยู่ rear สมมติอยู่ rear เขาบอกเอฟเฟกเขาบอกว่าถ้ามี การทำการ Legion เกิดขึ้นใน turn นี้นะฮะ เราจะได้เรียก เกรดหนึ่งออกมาในสภาพ rest 1ตัวนะฮะ ก็ถือว่าเอามาให้ไอ้เจ้า Phantom Blaster กินบอร์ดได้นะฮะ ก็ใส่มา2นะฮะ เอามาคู่กับตัวคู่รองมันแค่นั้น ตัวนี้ สุดยอดของเกรด2ครับ มานาครับ แม่มดมานา หรือว่าอ่านว่ามานาก็ได้ฮะ ลงมาครับ เอฟเฟกบอกลงมาช่อง rear guard ปุ๊บปุ๊บหรือ vanguard ก็ได้ ให้เรียกเกรด1 1ตัวออกมา ใน same column เดียวกับเขานะครับ ก็อยู่ในโซนเดียวกัน ตรงแถวตรงแถวนี้นะฮะ แล้วเมื่อตอนจบ turn ไอ้พวกที่เรียกออกมานะฮะกลับเข้า deck ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ผมยกให้ว่าสุดยอดนะครับ เก่งมาก แน่นอนครับ PG ครับ ไม่4นะฮะ ผมใส่แค่3เราไปหาตัวอื่นใส่มาตีเล่นสนุกกว่า boost หมื่นตัวติดชื่อ Phantom นะครับ ก็เก่งครับ เอามา boost ตีตีตีโอ้โหตอน break ride มาขึ้น40,000ตีอีกรอบ30,000นี้ก็เจ็บเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ครับผม เกียร์หนึ่งตัวต่อมาของเรา นี่ เฟกบอกว่า เดี๋ยวบอกชื่อก่อนนะครับ มันชื่อว่า Shadow Lancer ชื่อเท่ มันเฟกบอกว่า เมื่อเข้ามาช่อง rear guard นะครับ ทิ้งเกรด3 1ใบ เอามอนเดส Phantom ขึ้นมือครับ เอาง่ายๆก็คือ ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาไม่เก็ง limit break แล้ว ก่อนที่เราจะเข้า turn เขาเนี่ยเราสามารถแบบ ก็คิดเผื่อล่วงหน้านะฮะ แล้วก็ทิ้งให้ตัวคู่รองก็ได้แล้วเอามอนเดส Phantom มาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ถ้ารู้ว่าเขาแบบไม่ลง break ride แน่ๆอะไรเงี้ย เราช้ากว่า1 turn อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ทำได้นะฮะ หรือว่าเราจะทำเลยหวัง break ride เลยก็ได้นะครับผม ตัวต่อมาครับผม มาเคเลโด ร่าง 7,000 นะครับ เมื่อตีครับ van ติดชื่อ Revenger บวก 3,000 ครับ ตีออกหมื่นตีเกณฑ์1ตีหมื่นครับ ติดชื่อเป็นมาเคเลตเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะเป็นร่างที่มันยังไม่ใส่เกราะนะครับ เพราะว่าเนี่ยยังเป็นคนอยู่นะฮะ ครับผมเกรด1ใบต่อมา เป็นตัวที่เอามาใช้คู่กับ Buster Dark Revenger ทำไมผมถึงใส่ Buster Dark ร่างเก่า เพราะว่าตัวนี้ครับ โดรีน โดรีนบอกว่า เออไม่ใช่ ต้องโดรีน เพราะว่าถ้าเป็นโดรีนจะไปซ้ำกับตัว boost เพิ่มพลังของDark Irregulars นะครับผม ตัวนี้บอกว่าถ้ามันอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ใน ตัวของ rear guard นะครับ แล้วมี Blaster Dark Revenger เข้ามาในโซนเดียวกับมัน สมมุติไอ้นี่อยู่ช่องนี้ อยู่ช่องนี้นะฮะ ช่องนี้ แล้วมี Blaster Dark เข้ามาตรงนี้ เราจะได้หงาย1 damage นะฮะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เอามาใช้ให้ Phantom Blaster ของเราลุกได้ 3 รอบต่อ 1 เกม ตัวนี้ครับผม เกมหนึ่งตัวต่อมา Darkborn Tempester Darkborn Tempester เอฟเฟกบอกว่า Counter Blast 1ครับ ตอนลงช่อง vanguard หรือว่า rear guard ให้เลือกเกรด0 1ตัวออกมาในสภาพ rest นะฮะ ก็เลือกมาขำๆก็ได้ เอา draw trigger ก็ได้นะเพราะหลังๆ เดี๋ยวเราเช็ค 4 4 4 4 ได้ตลอด เดี๋ยว deck มันหมดก็เอา draw ออกมาใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เอามาเพิ่มบอร์ดได้ด้วย แล้วก็ ลดจำนวน trigger ลง <laughs> แต่ก็แบบบางทีเราลดให้มันเป็นข้อดี อย่าลดให้มันเป็นข้อเสียนะครับ แน่นอนครับผม เรื่องของ trigger deck นี้ คี8ใบ draw 4 heal 4 โอเค ครับผม แล้วก็จะมีของเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่า หลังจากที่มันเข้ามาในยุคของ GBT หรือว่า Vanguard G นะครับ ภาค G มันจะมีเรื่องของการที่เรียกว่าเป็นตัวเกรด4นะครับ เป็นการ stride ผมเลือกที่จะใส่ตัวนี้ครับดาด2ใบ แค่นั้น จริงๆจะเพิ่มก็ได้นะฮะ แต่เราใส่ไว้แค่นี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วิธีการ stride ง่ายๆ ให้เราทิ้งการ์ดบนมือครับ ทิ้งกี่ใบก็ได้ ให้รวมกันได้เท่ากับ 3 นะครับ ทิ้ง 2 กับ 1 1 3 ใบ หรือว่าทิ้งเกรด3ใบเดียวแล้วก็ stride เลยก็ได้นะครับ ความสามารถพิเศษของการ stride คือ เห็นไหมฮะ มันจะมี 3 แง่งนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดนะฮะ มันเช็คได้ 3 ไดครับ แล้วพลังมัน 16,000 นะฮะ 16,000 บวก มันจะบวกกับตัวที่เราทำการ stride ครับ สมมุติ van เรายืน 11,000 เราบวกไปก็จะเป็น 20,000 27,000 ตี ปึ้ง หวดเข้าไปนะฮะ ก็ได้ 3 ไดด้วย กดมือฝั่งตรงข้ามนะฮะ เดี๋ยวผมจะ อย่างที่บอกไว้ในช่วงต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวพูดเรื่องของการ Legion กันหน่อย อ่ะครับผม การ Legion นะฮะ มีขึ้นมาในตอน Vanguard ภาคที่ 4 นะครับผม มันเป็นระบบที่ทำให้ Vanguard เราตีออก 20,000 ได้ตลอด แล้วก็เก็บการ์ดใน drop zone พวก trigger หรืออะไรก็ได้นะฮะ 4 ใบ มันทำให้เราเก็บกองได้ แล้วก็ตีออก 20,000 ครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แรงพอสมควร การ Legion ก็คือ drop เรานะฮะ ต้องมีอยู่แล้ว 1 2 3 4 อย่างนี้นะครับ 4 ใบ แล้วถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด3เท่านั้นนะฮะ เราถึงจะทำการ Legion ได้ ก็คือให้เก็บ 4 ใบนี้ครับ เข้ากองการ์ดนะฮะ แล้วก็ทำการสับ แล้วก็หาคู่ mate ของเจ้าตัวนี้ครับ Seek the mate ให้เราทำการหาคู่ mate ของมันออกมา ก็คู่ mate ตัวนั้นก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ภาพมันจะต่อกันนะฮะ ถ้าสังเกตดู การ Legion คือมันจะเป็นตัวภาพต่อฮะ นะฮะ จะเป็นอย่างนี้ โอเค ก็จะเป็นเราจะยืนคู่ van อย่างนี้นะฮะ 2 ตัวใน 1 ช่อง ก็คือ เราจะต้องทำในช่วง main phase การ Legion มันต้องทำในช่วง main phase แล้วเราต้องเก็บการ์ด4ใบนั่นเองครับ แต่ฝั่งตรงข้ามต้องเป็นเกรด3ด้วยนะฮะ นั่นคือการ Legion คร่าวๆ ง่ายๆฮะ มันไม่มีอะไรมาก เพราะว่าการ Legion นี่เล่นง่ายมาก โอ้โห มายุคสไตล์นี่ยิ่งง่ายเลยครับ ก็นี่คือการแนะนำแนวทาง deck Shadow Paladin ทั้งภาษาไทยและญี่ปุ่นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ